ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไปดาวน์โหลดแอป Discord มาก่อน หลังจากนั้นเข้าไปแอป Google และพิมพ์คำค้นหาว่า V I G G L E ดอท เอ ไอ หลังจากนั้นให้เลือก หนึ่งถึงสิบ อันไหนก็ได้ แล้วพิมพ์ขีดตามผม แล้วมันจะให้เลือก เลือกอันไหนก็ได้ หลังจากนั้นให้เลือกรูป พอเลือกรูปเสร็จแล้วก็วิดีโอที่จะให้มันเต้นตาม เลือกอันที่สอง แล้วก็อันที่สอง แล้วกดส่ง แล้วรอ แล้วเราก็เจอคลิปของเราแล้ว
D J Remix.